เดี๋ยวคุยกับตำรวจหน่อย
อ่าคุยผู้ผู้กับผู้กับครับผู้กับเลย
ดีครับประธานครับขอถ่ายรูปขอถ่ายเลย
ผู้กับ มาคุยกับมาถ่ายรูปกับ อ่าคุณใจถ่ายเข้ามา อ่าพ่อ อ่าน้องรักถ่ายรักถ่าย ฝากน้องฝากน้องหน่อยให้ น้องรักเข้ามา
อรุณสวัสดิ์ยามเช้านะคุณผู้ชมฮะกันนี้เราอยู่กันที่เขตหนองจอกนะครับ
ชาวบ้านชอบไหม
กับกิจกรรมผู้ว่าสัญจรซีซั่นสองนะตอนนี้เราอยู่กันที่ชุมชนเคหะฉลองกรุงโซนห้านะครับ
ครับ ใช่ใช่ครับ อ่า ท่านผู้ว่าไปดูสวนสิบห้านาทีไม่ไม่เดินวนดูนะครับไม่ได้พักนะครับเดินวนดูนะครับเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอขอไลฟ์สดแป๊บแป๊บนึง เดี๋ยวขอขอไลฟ์สดแป๊บนึง
ครับ
โอเคสวัสดีครับพวกเราตอนนี้มาผู้ว่าสัญจรเขตหนองจอกนี่อากาศดีนะอากาศคือวันนี้มีร่องความกดอากาศลงมาอยู่ตรงภาคกลางแล้วงั้นพวกเราก็ต้องเตรียมตัวรับ
นะครับเรียนเชิญผู้ว่าเลยครับเรียนเชิญนะครับไปสวนสิบห้า
ฝนนิดนึงนะเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงพี่เดี๋ยวเดี๋ยวขอไลฟ์ก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวไลฟ์เรื่องเสร็จนึงแป๊บเดียวเดี๋ยวตามไป ก็อันหนึ่งที่วันนี้มาชุมชนเคหะใช่ไหมโซนห้าชื่อชื่อชุมชนอะไรนะ
เคหะฉลองกรุงโซนห้า
อ่าเคหะโซนห้าก็จริงแล้วก็ตามนโยบายรัฐบาลที่ตอนนี้มีโครงการที่ดูแลเรื่องยาเสพติดอย่างเข้มข้นเลยของกรุงเทพมหานครมีทั้งหมด สองพันสาม ชุมชนเราก็จะมีชุมชนที่เราโฟกัสอยู่ประมาณห้าร้อยสี่สิบชุมชนไม่กันแก้อยู่ไหน
อยู่นี่ค่ะ
อ่ะกี่ชุมชนนะที่เราโฟกัสห้าร้อยสี่สิบเท่าไหร่นะ
ห้าร้อยสี่สิบแปดค่ะ
ห้าร้อยสี่สิบแปดก็มีชุมชนเฝ้าระวังชุมรักษาสภาพอะไรอย่างเงี้ยที่นี่ก็เป็นหนึ่งในชุมชนที่เป็นต้นแบบของเราซึ่งทางผู้กำกับก็ลงอย่างเข้มข้นเลยที่สนอะไรครับ
ครับ สน.ลำมะกี
อ่าไหนรูปแบบเป็นยังไงนะของการดูแลเรื่องยาเสพติด
ครับก็ในส่วนตอนนี้เป็นนโยบาย No Drug No Dealer ของรัฐบาลครับ
อ่า no drug no dealer
ครับ
ทั้งผู้เสพแล้วก็ผู้ขายนะ
ซึ่ง ครับ ครับซึ่งเราก็ได้ร่วมกับทางชุมชนเขตแล้วก็สาธารณสุขครับลำการรีเอ็กซเรย์ครับก็ดำเนินการจับกุมทั้งผู้ค้าผู้เสพครับในส่วนของผู้ค้าเนี่ยถ้าเกิดได้รับการประกันตัวเนี่ยเราก็จะดำเนินการจับกุมอย่างต่อเนื่องครับในส่วนของผู้เสพครับคือถ้าทางชุมชนเนี่ยได้มีการพูดคุยแล้วเขายินยอมสมัครใจเนี่ยเราก็จะส่งสมัครใจครับแล้วเมื่อสมัครใจผ่านเนี่ยเราก็จะส่งให้เขตในเรื่องการดูแลอาชีพต่อครับ
ครับจริงๆแล้วเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญเพราะว่ามันกัดกร่อนไอ้ชีวิตของเยาวชนแล้วก็มีผลระยะยาวต่อประเทศมากเลยก็เป็นนโยบายที่ดีของรัฐบาลนะครับแล้วผมว่าหลักการก็คือว่าอย่างที่ท่านนายกภูมิธรรมพูดนะว่าประชาชนก็รู้ว่าใครเสพใครขายแต่ว่าบางทีเจ้าที่รัฐเองก็อาจจะไม่ได้ใส่ใจมากเพราะฉะนั้นตอนนี้ต้องเอาจริงเอาจังแล้วก็เอาชุมชนมาเป็นส่วนร่วมอย่างชุมชนเนี้ยก็มีประชากรเป็นพันคนนะที่นี่
ค่ะ
เป็นหลักเป็นหลักพันคนชาวบ้านรู้อยู่แล้วว่าใครเสพอะไรอย่างซึ่งเราก็มาช่วยแล้วก็บำบัดให้เพราะฉะนั้นคนเสพเนี่ยถือว่าเป็นผู้ป่วยนะมันศูนย์สาธารณสุขทุกแห่งของกรุงเทพมหานครจะช่วยบำบัดได้ไหนนโยบายเป็นไงแก้ว
ก็ถ้าเกิดสมมุติว่าในกรณีที่อยากจะเข้าบำบัดอะค่ะก็สามารถไปที่ศูนย์บริการสาธารณสุขได้เลยแล้วก็จะมีคุณหมอคอยเอ่อทั้งดูว่าจะต้องมีการให้การบำบัดอย่างไรแล้วก็มีทั้งเรื่องส่งต่อไปที่ศูนย์ฟื้นฟูของสำนักงานเขตซึ่งจะช่วยท่านในเรื่องสมมติอยากกลับไปมีอาชีพค่ะอาจารย์เขาก็จะได้ประกอบอาชีพแล้วก็กลับมาแบบใช้ชีวิตให้แบบมีความสุขเหมือนเดิมค่ะโดยที่ไม่ต้องเสพยา
อ่า ใช่ ครับ งั้นผมว่าหัวใจคือต้องร่วมมือกันนะภาครัฐกับภาคประชาชน ชาชนถ้ารู้เบาะแสอะไรถ้ากลัวเรื่องความปลอดภัยก็เป็นความลับไปแจ้งประธานชุมชนหรือว่าแจ้งเจ้าที่ว่าเออตรงนี้น่าสงสัยนะจะได้เข้าไปเอ็กซเรย์หัวใจของการบำบัดยาเสพติดคือว่าเราบังคับยากนะมันต้องมาจากใจตัวเองถ้าใครจะอยากจะเลิกยาเนี่ยนั้นเราก็ต้องให้ประชาสัมพันธ์ว่าเฮ้ยไม่ได้ยากอะไรเลยไปที่ศูนย์สาธารณสุขเราช่วยบำบัดดูแลให้แล้วก็มีกระบวนการที่จะฟื้นฟูสมรรถภาพฟื้นฟูอาชีพอะไรทีหลังก็มีโอกาสยูเทิร์นครับพวกเราอย่าไปอย่าไปคิดว่าจะต้องติดไปตลอดนะแล้วก็เพื่ออนาคตเพื่อชุมชนก็ต้องช่วยร่วมมือกันที่ผ่านมาผมเชื่อว่าสถานการณ์ดีขึ้นนะของชุมชนดีขึ้นไหมเนี่ย นี่โซนหกอันนี้โซนห้าดีขึ้นยืนยันกับผู้ชมหน่อย ดีไหม มีบ้านพักใจที่เอาคนไปฟื้นฟูด้วยนะมันอย่างเงี้ยผมว่าเราจะร่วมมือเหมือน สองพันสาม ชุมชนเราก็จะเดินหน้า ก็ภายในอีกเดือนครึ่งนะต้องเอาให้เห็นเป็นรูปธรรมอาจารย์แก้วก็เป็นแม่เรือหัวเรือใหญ่ โอเคสู้นะ
สู้ค่ะ
เดี๋ยวจะมีการติดตามผลอะไรอีกไหมคะ
ติดตามผลหมดเรามี list รายชื่อหมดเลยไงแล้วเราก็มีแต่ว่าชุมชนที่ไม่มีปัญหาก็มีเยอะนะชุมชนที่เราเฝ้าระวังก็มีนะผมว่าเราก็ต้องโฟกัสแล้วกลับมาย้อนถ้าตำรวจก็เข้มแข็งมาก จริงแล้วมันเป็นรูปแบบที่ต้องร่วมมือกันหลายภาคส่วน ของเราของกรุงเทพเองก็มีทั้งปปส ทั้งตำรวจทั้งกรุงเทพมหานครที่ต้องร่วมมือกันครับและผมว่ารัฐบาลเอาจริงเอาจังมากเรื่องนี้นะก็คือมีการติดตามผลตลอดต้องรายงานตัวเลขตลอดซึ่งผมว่าดีแล้วผมว่าชุมชนก็ตื่นตัวแล้วก็มีโครงการต่างๆลงมามีเรื่องการออกกำลังกายมีเรื่องการดูแลสุขภาพต่างๆก็เชื่อว่าสถานการณ์ก็น่าจะดีขึ้นครับ โอเค
การพัฒนาด้านอื่นๆเหรอคะอาจารย์ชัชชาติจะมีการพัฒนาในชุมชนนี้
คือโซนนี้ก็เป็นโซนฝั่งตะวันออกเนี่ยจะมีปัญหาที่ผ่านมาก็เรื่องการระบบระบายน้ำต่างๆแต่ว่าก็สถานการณ์ก็ดีขึ้นเรามีการปรับปรุงเรื่องระบบคลองเรื่องถนนหนทางไฟแสงสว่างอย่างชุมชนเราก็มีงบประมาณลงมา สองแสน บาทให้แต่ละชุมชนในการพัฒนามีโครงการสปสชที่ออกกำลังกายดูแลสุขภาพชุมชนมีการปรับเรื่องศูนย์สาธารณสุขให้มีการให้บริการที่ดีขึ้นนั่นหมายว่าเราดูทุกมิตินะทั้งการศึกษาสาธารณสุขการเดินทางความปลอดภัยแสงสว่าง กับระบบระบายน้ำท่วมต่างๆก็ผมว่าสถานการณ์ดีขึ้นใช่ไหมพวกเราดีขึ้นไหม อ่ามีหน้าม้าช่วยยืนยันด้วยโอเคไปเดี๋ยวไปดูสวนสิบห้าที นะไป ต้องขึ้นก็เลยเหรอ เดินไม่ไหว
เดินช้าหน่อย
คุณผู้ชมฮะขณะนี้เราอยู่กันที่ชุมชนเคหะ
นี่เป็นทหารเกณฑ์ใช่ไหม
ฉลองกรุงนะโซนห้านะครับคุณผู้ชมครับ
อันนี้เป็นนโยบายของกทมที่รับทหารเกณฑ์มาเป็นฝ่ายบรรเทาป้องกันสาธารณภัยใช่ไหม
ใช่ครับ
เออเรียบร้อยดีไหมสนุกไหม
ครับ สนุกครับ
อบรมยังอบรมเสร็จยัง
อบรมตอนนี้มีอบรมที่สามเสนครับเบื้องต้น
อ่า คือข้อดีคือทหารเกณฑ์เขามีระเบียบวินัยความพร้อมทางร่างกายระเบียบวินัยอยู่แล้วมามาต่อยอดก็จะง่ายขึ้นใช่ไหมก็ดีแล้วอยู่ประจำสถานีไหนครับ
สถานีดับเพลิง หนองจอกครับ
โอเคขอบคุณมากนะสนุกไหม
สนุกครับ
ดีนะ
ครับ
ดีกว่าเป็นทหารเกณฑ์ไหม
ดีกว่าครับ
เฮ้ย ขอบคุณมากนะน้องขอบคุณมากครับขอบคุณมากนะเออเข้มแข็งดีมากนี่แหละ
ก็เป็นโครงการของกทมนะฮะที่
ไม่ก็อยู่กับปัจจุบันไงมันก็ต้องดีกว่าอดีตก็ต้องดีปัจจุบันต้องดีกว่าอดีต ได้ครับ
แซวเล่นนะคุณผู้ชมฮะอย่า ไปนึกหนักนะอย่าเอาไป
ดีกว่า เป็นอะไรดีกว่าอ๋ออยู่นี่
ไม่ชีวิตเราเราควรทำให้ดีขึ้นทุกวันไม่ได้เปรียบเทียบไม่ได้เปรียบ
อืม
ท่านรองท่านรองดีกว่าป่ะ
เทียบ ฮะเออ
หมูถามท่านรองดีกว่าไหมกับคณบดี
เออ เออดี ดีดีกว่าเพราะว่า เออท่านพี่เลยค่ะพี่เอดูแลดีค่ะแต่เมื่อเช้ากินข้าวเหนียวหมูไม่แบ่งค่ะ
เหมือนจะพูดพูดแบบกัดฟันนิดนึงนะฮะท่านท่านรองแบบอึกอักมากเลยนะฮะ ไม่แน่ใจเลยนะ
ดูดูหน้าดิดูหน้า
วันก่อนเพิ่งโพสต์ไปนะว่าไม่ได้กลับมาอะไรนะ เอาละครับคุณผู้ชมขณะนี้เราอยู่กันที่ชุมชนฉลองกรุงนะฮะกับเขตหนองจอก นะครับอยู่ที่โซนห้านะครับ เดี๋ยวเรากำลังจะแวะไปที่สวนสิบห้านาทีนะในบริเวณชุมชน
เราว่าอยากขอเป็นคนถือกล้องแป๊บหนึ่งได้ไหมอ่ะ
ทำไมครับอาจารย์
คือเราจะบอกว่าวันนี้แอนหมูหล่อมากเลยค่ะทุกท่านนี่แน่ ดูแว่นค่ะดูแว่นหันหันด้านนี้นี่อันแน่หล่อ
จริงๆมันก็ตั้งแต่เกิดผมว่า
เออตั้งแต่เออสักพักเดี๋ยวโดนยุมทั้งคู่ไป
เอาคุณผู้ชมฮะเดี๋ยว สวนไกลไหมครับ สวนสวนไกลไหมพี่ สามร้อยเมตรงั้นเดี๋ยวผมเปิดไลฟ์ไปเรื่อยๆแล้วกันเดี๋ยวผมนั่งข้างหน้า ไปสิ อ่ะคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวพาไปดูสวนสิบห้านาทีนะเดี๋ยวเรานั่งรอ เดี๋ยวเราไลฟ์กันไปเรื่อยๆในรถนะครับคุณผู้ชมฮะ
เดี๋ยวเราไม่เดินเลยเหรอ
สามร้อยเมตรครับ
ไกลไหม
สามร้อยเมตรครับ
เดินที่สองร้อยเดินเนี่ยแค่นี้ไม่ได้คนอื่นนั่งได้พอดีผมไลฟ์อยู่ไงจะได้
ไป
ไป
วันนี้ก็อึมครึมอึมครึม
ก็ดียังดีวันนี้ร่องร่องความกดอากาศต่ำมันมาอยู่พาดมาตรงภาคเหนือตอนล่างแล้วเพราะฉะนั้นกรุงเทพก็จะมีฝน ที่ผ่านมาฝนทิ้งช่วงไปนาน
หลายคนถามมาว่านี่เราอยู่หน้าฝนกันจริงๆใช่ไหม
ดีดีมากเลยท่านแล้วงบสองแสนก็ดี
ดีไหม ดีไหมช่วยกันจะไปนี้ป่ะเนี่ยถูกทางป่ะ
ดีโอ้ดีเนี่ยอะไรเงี้ย แล้วงบสองแสนก็ดีชาวบ้านใจดี แล้วก็ คิดเองทำเอง
ใช่ใช่รับผิดชอบด้วยนะ
นะ รับผิดชอบด้วยแล้วแล้วแล้วตอนนี้ผมก็ไอ้คุรุพันธ์ผมก็มี
ต้องให้โปร่งใสนะ โอเค
ที่เก็บคุรุพันธ์ผมก็มีเรียบร้อย
ดีเรื่องนี้ดี อ้าวเดินเดินน้ำหน่อยแล้วต่อ
ก็ใช้เงิน ใช้เงินไอ้งบสองแสนเราเนี่ยว่า
โอเคอ่ะมาระวัง เฮ้ยหมาเว้ย ช่วงนี้เรื่องยาเสพติดก็เป็นเรื่องสำคัญนะของโซนหกเยอะไหมเนี่ยยาเสพติด
ก็พอมีครับแต่ตอนนี้ก็เราก็แก้ไขเหมือนกันกับเอ็กซเรย์เหมือนกันนะเหมือนกันกับท่าน
เอ็กซเรย์นะช่วยกันนะ โอเค
เอ่อเราเป็นพันธมิตรกัน
เป็นนโยบายที่ดีมากๆเลยเนี่ยผมว่า
ดีดีครับ
เพราะว่ามันบั่นทอนมาก คือเขตตะวันออกเนี่ยเป็นเขตที่เหมือนกับเป็นรอยต่อ
ครับ
บางทีก็เอายาเสพติดมาพักอะไรเงี้ยงั้นก็ต้องดูให้ละเอียด
เป็นเขตรอยต่อ
อากาศดีนะวันนี้
นะ
ดีครับ
วันนี้ไม่ ไม่ไม่ดำเลยป่ะ
ดำอยู่แล้วครับอาจารย์
ดำไปแล้วเหรอ
โอ้สุดยอดเลย
ให้ไหนดูหมูหน่อยด้วยแว่นตาสวยเว้ย
ผมครับ
แว่นตาอะไรวะเนี่ยไหนโชว์ดิ
ไม่รู้ผมจิกมาจากที่บ้านนะอาจารย์
เหรอเออ
ไม่รู้ของใครด้วยฮะ
เอ้าเฮ้ย
ไม่ได้ซื้อเอง
บ้านอยู่หลายคนเหรอ
<laughs> ใช่พี่สาวมั้งครับไม่รู้ของใคร
อ๋อโอ้โห ใช่คนเยอะ สวัสดีค่ะ อ่า นี่ขายอะไรเนี่ยฮะ ที่ไหนจ๊ะ ขายได้ไหม อ๋อโอเค เขาไอ้ที่เขตเราก็เขตนี้ก็ชุมชนเยอะนะท่านหมอเขต
ใช่เก้าสิบเก้าค่ะ
อยู่มากี่ปีนะ
เอ่อ ยังไม่ถึงปีค่ะหนึ่งตุลานี้ครบหนึ่งปีค่ะ
แต่ก่อนอยู่ที่ไหนได้เป็นผู้ช่วยที่ไหน
เป็นผู้ช่วยที่บางนาค่ะท่าน
อ๋อ ดีนะเข้มแข็งเนี่ยขยันนะ
โอ้ขยันมากเลยท่าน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 อาจารย์
โอ้วันวันอาทิตย์ก็ไม่หยุดนะ
ให้อยู่ท่านอยู่อยู่แล้วไง
ตรวจตรวจตรวจลงชุมชนด้วยนะ
ไม่ไม่มีเสาร์อาทิตย์เลย
บอกให้ไปหยุดหลังเกษียณน่ะเออ
สี่ปีค่ะท่าน
ลงชุมชนทุกชุมชนนะ
เออดีดีต้องอย่างนี้แหละต้องเออนะ
เสาร์อาทิตย์ลงเยี่ยม
เพราะว่าพื้นที่เราใหญ่ด้วยนะ
ค่ะใช่ค่ะ ใหญ่ที่สุด
และผู้ผู้ช่วยธีรศักดิ์
คุณผู้ชมฮะหนองจอกเนี่ยเป็นเขตที่
ผู้ช่วยที่ผมยาวขึ้นอ่ะอยู่ไหนวะผู้ช่วย ผู้ช่วยหล่อขึ้นเว้ย
ใหญ่ที่สุดนะ
อย่ารอค่ะรอ
จำไม่ได้เลยผู้ช่วย
ผมยาว
เออเออไปปลูกผมเหรอหรือไง เออหล่อเลยอ่ะตอนนั้นจำไม่ได้เลย อันนี้เป็นที่เราเลยซื้อขาดหรือไงเนี่ย
อ่าตรงนี้ครับท่านก็คือเป็นที่การเคหะแห่งชาติได้ซื้อขาดมาแล้วครับผม
อ๋อ
เป็นเป็นโฉนดของใครของมันแล้วครับ
มีป้ายรถเมล์ด้วยเหรอเนี่ย
อ่าเมื่อก่อนนะมีมีป้ายแต่ไม่มีรถเมล์เพราะว่าสะพานขึ้นสะพานไม่ได้
อ๋อสะพานมันชันนะ
ถ้าสะพานมันชัน
สวัสดีครับพี่
สีดำนะครับ มิซูบิชิสามสองสองสามสองแปดสองครับขยับนิดหนึ่งนะครับเนาะ
อ๋อนี่สวนเหรอ
ขยับนิดหนึ่งครับ
อ๋อ แล้วมีทางเดินไหมเนี่ย
ตอนนี้ท่านผู้ว่าก็เดินมาครับไม่ได้นั่งรถมาครับเดินมา
มีครับมีครับ
โอ้สวยดีนะ
ครับสวยสวยครับสวยครับ
เดี๋ยวจะต้นไม้ใหญ่ลงให้เยอะหน่อยดิ
ท่านเดินมาเลยนะครับท่านไม่ได้นั่งรถมานะครับดู
แล้วแต่ก่อนเป็นอะไรเนี่ย
ชุมชนฉลองกรุงโซนห้านะครับ
เมื่อก่อนนี้เมื่อก่อนเนี่ยเป็น
ดูพี่น้องของเรานะครับ
ที่เสื่อมโทรมว่างเปล่าเสื่อมโทรม
อ๋อ เอาตรงไหนต้นไม้ไหนปลูกตรงไหนมีไหม
จะให้ปลูกตรงไหนประพันธ์มีต้นไม้เตรียมไว้ท่านปลูกไหม
ไม่จะไปเตรียมไว้ที่
อ๋อไปที่อื่น
อ๋ออีกชุมชนหนึ่ง
อ๋อเดี๋ยวต้นไม้ใหญ่ลงให้เยอะหน่อยอ๋อแล้วทำไมต้นนี้มันตายอ่ะ
นะครับ
รักษา
ยังไม่ตายครับยังไม่ติด
ผู้
เอาอธิบายเร็ว
ขออนุญาตค่ะ
ตาย
เออ
ข้างข้างล่างมันเป็นน้ำมันมีปัญหาเรื่องน้ำขังอยู่กำลังแก้ไขอยู่ค่ะ
เอาไม่เป็นไร โอเคต้องเอาต้นไม้ใหญ่ขึ้นให้ครึ้มเลยนะ
ค่ะ
อนาคตให้ครึ้มเขียวเลยอ่ะเออแล้วนี่มีคนมาเตะตะกร้อไหมเนี่ย
มีครับมี
เขามีอยู่แล้วปกติอะค่ะ
อ๋อโอเคเดี๋ยวต้องเอาต้นไม้ใหญ่มาลงให้เยอะๆหน่อยให้มันครึ้มเลยให้ชาวบ้านตอนนี้ก็มี
พอเราเอาต้นไม้ล้อมมันดีไหม
นี้ก็พอเดินได้ไหมเนี่ย
ตอนเช้าตอนเย็นเต็มเลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวดู
อ๋อ แล้วเออเครื่องออกกำลังกายวางนี้ได้ไหมเนี่ย
วางตรงนี้ครับท่านท่าน
น่าจะวางนี้ได้นะ
ด้านหน้าได้ไหมครับ
เออผมว่าเครื่องออกกำลังกายตรงโค้งๆนั่นก็ได้
แต่ต้องช่วยกันดูแลด้วยนะคะ
ไอ้ตรงนั้นน่ะนะที่เป็นแอ่งอ่ะ
ได้ มันมีปัญหาน้ำขังตรงนั้นนิดนึงค่ะ
เออ อ๋อแล้วตกลงเป็นที่ดินใครนะ
ของการเคหะการเคหะ
ทำเอ็ม
อ๋อ
โอ ยู
เขายกให้ก
เขา
ไว้ค่ะ
ทมแล้วครับผม
ให้นะ นี่รูปแบบศูนย์สิบห้าทีไง
ยกให้กทม ค่ะ
คือพวกนี้สำคัญว่าประชาชนจะได้มีที่ออกกำลังกาย
ค่ะ
เข้าไปเข้าไปที่สวนหนองจอกไม่ได้มันไกล
ค่ะ
ก็อยู่แถวนี้แหละชาวบ้านผู้สูงอายุก็มาเดินเด็กก็มาเตะตะกร้อกันเดี๋ยวจะเพิ่มเครื่องออกกำลังกายให้หน่อยก็ดีนะเออจะได้แบบ
ค่ะได้
ที่ชาวบ้านเขาอยากได้เครื่องออกกำลังกายนะ
ค่ะ
โอเคแล้วก็ต้องเอาต้นไม้ใหญ่ให้เยอะ
นะครับเมื่อกี้คนที่ขอเครื่องออกกำลังกายนะครับขอปรบมือผู้ว่านะครับจะให้อนุมัตินะครับ
เดี๋ยวไปดูให้
เสนอไปเลยค่ะ
เสนอแล้วครับ
ก็พวกเราก็เจ้าของภาษีนั่นแหละก็ต้อง ตอบความต้องการเราโอเคฝากดูแล
ค่ะ
เอ้าต้นไม้ใหญ่เพิ่มหน่อย
ค่ะได้
นะเอาแบบไปขอจากสิ่งแวดล้อมก็ได้
มีค่ะที่เขตมีไม้ล้อมเยอะเดี๋ยวเอามาลง
เออนะเออล้อมมาใช่ไหมเอามาลงเลย
ต้นใหญ่
เอาเดี๋ยวมาให้ดูครึ้มเลยนะอีกสิบเดือนมาให้ครึ้มเขียวเลยนะ
ค่ะ เดี๋ยวเอามาลงค่ะ
เดี๋ยวผู้ว่าจะกลับมาดูใหม่อีกทีนึง
ค่ะได้ค่ะ
อ่าถ่ายกับป้ายหน่อยถ่ายป้ายหน่อย
คุณผู้ชมฮะก็
พอ
ก็ดีนะ
แต่ละชุมชนนะก็จะมีงบสองแสนบาทนะในการพัฒนาชุมชนนะทางชุมชนก็จะ
พอพอศูนย์สี่สี่ไปถ่ายรูปผู้ว่าครับ ไปครับ
ประชุมหารือกับทางเขตนะฮะว่า
ฝ่ายทั้งหมดครับไปถ่ายเลยถ่ายกับป้าย
จะเอาเงินส่วนนั้นเนี่ยไปทำอะไรก็
เร็วมาเลยมาเลยครับมาเลยครับ
ขึ้นอยู่ที่ความต้องการของประชาชนเลยทีเดียวเชียวครับ
เร็ว พอศูนย์สี่สี่ครับอ่า บีมาเลย
ซึ่งชุมชนนี้ก็บอกว่าขอสักเล็กน้อยนะเอามา
อ่ามาเลยครับมาเลย
ซื้อเครื่องออกกำลังกายนะในส่วนของพื้นที่หน่อยนะครับแล้วเดี๋ยวต้นไม้เนี่ยเขตก็จะมาปลูกให้ฟรีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็อย่าลืมฮะคุณผู้ชมฮะติดต่อทางเขตได้นะกับการปลูกต้นไม้ล้านต้นนะฟรี นะครับขอต้นไม้ฟรีนะจากเขตนะครับคุณผู้ชมครับ มีต้นไม้ให้เลือก
อ่ากดไลค์หน่อยครับกดไลค์หน่อยครับกดไลค์หน่อย
มากมายเลยนะคุณผู้ชมฮะสามารถดูข้อมูลได้ที่เพจกรุงเทพมหานครหรือ Google นะฮะ สำนักงานสิ่งแวดล้อมนะครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับเดี๋ยวผู้ว่าท่านจะไป
คุณผู้ชมฮะเราอยู่กันที่บริเวณ
ลำสิริทองต่อนะครับ ลำสิริทองต่อนะครับลำสิริทองต่อเลยครับเนาะ
ชุมชนเคหะฉลองกรุงนะโซนห้านะครับกับเขตหนองจอกนะครับคุณผู้ชมครับ
ชุมชนอ่าลำสิริทองต่อเลยนะครับ จุดที่สองนะครับตอนนี้ก็เก้าโมงแล้วนะครับวันนัดนัดตอนสิบโมงนะครับ
และเดี๋ยวเราพักกันสักครู่เดียวครับคุณผู้ชมครับ
เดี๋ยวไปเจอกันตรงนู้นครับเนาะเจอตรงนู้นครับลำสิริทองนะครับ
แข็งแรงนะเนี่ยโอ้โหใช้ได้เลย
ไปให้กำลังใจท่านประเสริฐหน่อย
หน่วยก้านดี
นะครับ
มองมองดูสวยไหม แล้ววิ่งที่ไหนปกติ
วันนี้ก็
สวนหนองจอกเหรอ
อึมครึมนิดนึงนะครับคุณผู้ชมครับพี่จี้สวัสดีครับ
เรียบร้อยดีไหมท่านกรรมการ ได้ที่ประชุมเรียบร้อยไหม เงินมาห้าร้อยใช่ไหม
ครับก็ต้องขอบพระคุณนะครับท่านอาจารย์ชัชชาติสิทธิพันธ์นะครับที่ท่านได้มาเยี่ยมประชุมสัญจรชุมชนเคหะฉลองกรุงโซนห้านะครับ
คุณผู้ชมสามารถดูฝนแบบเรียลไทม์นะได้ทางสำนักงาน
ขอบพระคุณท่านผอท่านยมนุษย์ลงพรมา
สำนักการระบายน้ำนะครับ
นะครับผมขอบพระคุณท่านรองผู้ว่าทุกท่านเลยนะครับท่านหัวหน้าฝ่ายทุกท่านนะครับ
เรียนทั้งวัน
หรือ search Google นะเรดาร์หนองจอกนะครับคุณผู้ชมมาจะมี
ขอบพระคุณครับขอบคุณครับ
อ่าเชิญที่นู่นนะครับเชิญที่นู่นนะครับ
เรดาร์ดูฝนแบบเรียลไทม์นะครับคุณผู้ชมฮะ
เดี๋ยวไปนำสิทองต่อนะครับ
แล้วเดี๋ยวเราพักกันสักครู่เดียวครับสวัสดีครับ
จุดที่สองนะครับ